ยิ่งสงครามยืดเยื้อ การจ่ายเงิน การหาอาวุธ มันก็จะบั่นทอนความมั่นคงของรัฐบาล อิหร่าน อิหร่านอาจจะไม่ออกมาสนับสนุนโดยตรง แต่ ใต้ดินใต้โต๊ะสนับสนุนทั้งจรวดทั้งโดรนทั้งกองกำลังอาสาซึ่งตอนนี้กำลัง ประกาศ รวมคนนักสู้อิสระ โดย ผู้นำระดับสูงของอิหร่านนะครับที่สายตรง กับท่านอิหม่าม อาลี คาเมเนอีซึ่งเป็นประมุขสูงสุดของอิหร่านนั้นมันมีลูกน้องสายตรงของท่านไปประกาศระดมคน เพื่อให้ไปรบ ในสงครามศักดิ์สิทธิ์นี้ ให้ไปทำจีฮัด แล้วจะเคลื่อนพล จากอิรัก เข้าซีเรียจากซีเรียจะเข้ามาที่ที่ราบสูงโกลันแล้วก็จะปะทะกับอิสราเอล กองกำลัง ไอ ดี เอฟ บริเวณที่ราบสูงโกลันนี่เขาพูด ถ่ายทอดไปทั่วประเทศ ถ่ายทอดไปทั่วอาหรับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพูดนี่จะเอาจริงหรือว่าพูดเพื่อโปรปกาด้าโฆษณาชวนเชื่อเฉยๆแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็คือการยิงกันแล้ว ระหว่าง อิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์ ภาคใต้ของเลบานอนตอนนี้ถูกถล่มกันหนักภาคเหนือของอิสราเอลก็ถูกถล่ม ฝั่งฮิสบอลเลาะห์ยิงจรวดมาอิสราเอลยิงปืนใหญ่ จัดการฐานที่ตั้งจรวดของฮิสบอลเลาะห์ ซึ่ง ก็ยอมรับความจริงว่าเวลานี้วันนี้ สงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับฮามาสบริเวณฉนวนกาซามันได้ขยายพื้นที่แล้ว จากรบกันเฉพาะ ฉนวนกาซาวันนี้มันขยายพื้นที่ไปรบกัน อยู่ภาคเหนือของอิสราเอลและตอนใต้ของเลบานอน สมบูรณ์แล้วครับขยายพื้นที่ การเติมกำลัง การเติมกำลัง จะต้องเติมจากอิหร่านอิหร่านจะต้องช่วยฮิสบอลเลาะห์ อิหร่านจะต้องช่วย ฮามาส ซึ่งเมื่ออิหร่านขยับเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนกลุ่มกองกำลังนี้นั่นคือก็จะต้องดึงศักยภาพ ดึงงบประมาณ ดึงคนดึงอาวุธ จากอิหร่านให้มาสนับสนุนฮามาสและ ฮิสบอลเลาะห์ ยิ่งสงครามยืดเยื้อ การจ่ายเงิน การหาอาวุธ มันก็จะบั่นทอนความมั่นคงของรัฐบาล อิหร่าน และในอิหร่านนั้นมันก็มีกองกำลังที่ สนับสนุนโดย สหรัฐอเมริกาและอิสราเอล ที่กองกำลังนี้มีหน้าที่ไปลอบสังหาร นักวิทยาศาสตร์ของอิหร่านเนี่ยใครที่ไปผลิตอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยพอจะ ดูท่าว่าจะผลิตอาวุธนิวเคลียร์สำเร็จนี่ถูกฆ่าตายนี่เกิดขึ้นในอิหร่านประจำก็ไม่มีประเทศไหนที่สนับสนุนเรื่องนี้นอกจาก อิสราเอลกับอเมริกาเท่านั้นแหละที่ต้องการจะไป จัดการไม่ให้อิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์นี่เขาก็รู้กันอยู่ ดังนั้นกลุ่มนี้เขากำลังเตรียมการที่ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งในรายการว่า เมื่อประมาณเดือนกว่าที่แล้วเนี่ย เตรียมก่อวินาศกรรมในกรุงเตหะรานสามสิบจุด กองกำลังป้องกัน ปกป้องการปฏิวัติอิสลามเนี่ย ไปจับได้ มีคนร่วมขบวนการเป็นร้อยนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในของอิหร่านเองก็มีปัญหาเนื่องจากการประท้วงของประชาชนก็ยังประท้วงอิหม่ามอาลีคาเมเนอีอยู่ โดยในเฉพาะเรื่องของการใช้กฎ ในการบังคับผู้หญิงสวมฮิญาบเนี่ยแล้วก็ใครไม่สวมก็ถูกทำร้ายนี่ นี่ไงสงครามตัวแทน ดังนั้นผมยังมองว่าเงินที่สหรัฐอเมริกามอบให้อิสราเอลนะ จำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทเพื่อใช้ทำสงครามนี้นี่ มันน่าจะกลายเป็นเงินหัวเชื้อ เพื่อที่จะให้สงครามครั้งนี้เนี่ยมันยืดเยื้อต่อไป ยิ่งดึงศักยภาพ ของอิหร่านให้เข้าร่วมสงครามมากเท่าไหร่ เงินมันก็จะไหลออกจากอิหร่าน มากขึ้นเท่านั้น เมื่อเงินไหลออกจากอิหร่าน จอร์แดน ก็ต้องหาทางป้องกัน ให้ตัวเองนี่อยู่ได้จอร์แดนก็ต้องใช้เงิน ในการสร้างความมั่นคงให้กับกองทัพของตนเอง ไปซื้อจากไหนล่ะครับ จอร์แดนก็ อยู่เคียงข้างพี่เบิ้มสหรัฐมาตั้งแต่กษัตริย์ฮุสเซนผู้พ่อตอนนี้นี่ฮุสเซนอับดุลลอฮ์ที่สองผู้ลูกนี่ก็ยังยืนอยู่เคียงข้างสหรัฐอเมริกาอยู่นี่ก็ต้องซื้อจากอเมริกา ซาอุก็ต้องซื้อจากสหรัฐอเมริกา อียิปต์ <laughs> ก็ต้องซื้อจากสหรัฐเนี่ยเพราะถ้าอิหร่านเข้ามาร่วม สงครามนี้มากขึ้นเท่าไหร่ ประเทศที่จะได้รับผลกระทบนี้ไม่พ้นสามชาตินี้ครับเพราะอยู่รอบพื้นที่นี่จอร์แดน ซาอุดีอาระเบียและอียิปต์ นี่ไงครับ เงินที่ลงมาห้าแสนกว่าล้านนี่มันก็จะเป็นเงินที่เป็นหัวเชื้อ อุปมาก็เหมือนกับ นายบ่อนการพนันนี่เอาเงินให้นักพนันไปคุณเอาไปเล่นในบ่อนนะ นี่ให้ทุนไปต่อ พอเข้าไปเล่นในบ่อนนอกจากจะเสียเงิน ที่นายบ่อนเอาให้แล้วนี่ สุดท้ายก็ต้องขายรถขายบ้านขายที่ดินสิ้นเนื้อประดาตัว ใครได้ประโยชน์ครับก็ในบ่อนไงไอ้เงินที่เอามาลงให้เนี่ย ห้าแสนหนึ่งหมื่นล้านบาทให้อิสราเอลไปรบเนี่ย ก็คือเอาเงินให้อิสราเอลเข้าไปในบ่อนการพนัน หวังว่าอิสราเอลเล่นแล้วนี่ จะมีกำไรแต่จริงๆแล้วคนได้ก็คือนายบ่อนก็คือสหรัฐอเมริกา เพราะสุดท้ายอิสราเอลก็ต้องซื้ออาวุธเพิ่ม ต้องซื้อกระสุนเพิ่ม ต้องซื้อจรวดเพิ่ม เหมือนกันครับ ยูเครนนี่ ให้ไปสองล้านสองแสนล้านล้านบาทนี่ <laughs> คิดเลยครับว่า เงินที่เอาให้ยูเครนเข้าไปในบ่อนเนี่ยยูเครนจะได้กำไรยูเครนก็จะขายสิครับขายบ้านขายรถขายที่ดิน สิ้นเนื้อประดาตัวเหมือนกัน ขายมาเพื่ออะไรมาซื้ออาวุธ ซื้ออาวุธจากประเทศไหนครับสมมุติว่าไปซื้ออาวุธ เอาละสหภาพยุโรป ใจดีมากยก เอฟ สิบหก ให้ ยกรถถังลีโอพาร์ดให้ ยกรถหุ้มเกราะให้ยกปืนให้ยกอะไรให้สุดท้ายประเทศยุโรปก็ต้องไปซื้อ อาวุธ จากสหรัฐอเมริกามาประจำประเทศตัวเองอยู่เหมือนเดิม โปแลนด์ก็ต้องไปซื้อมาหลังจากบริจาคให้ยูเครนแล้วไอ้ที่มันเหลือ เออไอ้ที่มันขาดอยู่ก็ต้องซื้อมาเติมซื้อจากไหนครับก็ซื้อจากสหรัฐไง นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้น ประเทศใดก็ตามที่บริจาคอาวุธให้กับยูเครนสุดท้ายก็ต้องไปซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกามาเสริมกองทัพของตนเอง เพราะมัน มันไม่เอ่อเขาเรียกว่ามันไม่มีศักยภาพเท่า ที่กำลังรบควรจะเป็นมันภาษาอีสานว่ามันขาดตองไปต้องซื้อมาเติมให้มันเต็ม เนี่ยใครได้ก็คือสหรัฐอเมริกานี่ผมอธิบายธุรกิจสงครามให้ท่านทั้งหลายเข้าใจ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไร กับประเทศไทย <laughs> ท่านทั้งหลายครับ ประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ ที่เป็นยุทธศาสตร์เนี่ย รัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ยอย่าพะวักพะวงเลยนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนตัวนายก กลัวแต่เขาเปลี่ยนตัวนายกอย่าเพิ่งคิดเลยเรื่องนี้ คิดเรื่องบทเรียน สงครามยูเครนกับบทเรียนสงครามอิสราเอลฮามาสปาเลสไตน์ก่อนว่า อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมบอกกับท่านทั้งหลายไป หลายสัปดาห์ก่อนว่า ในเอเชียมันมี ภูมิรัฐศาสตร์ที่อันตรายอยู่สามพื้นที่ พื้นที่ที่หนึ่งก็คือคาบสมุทรเกาหลี ก็คือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้คาบสมุทรเกาหลี พื้นที่ที่สอง ก็คือ ทะเลจีนตะวันออกซึ่งประกอบด้วยโอกินาวาเกาะคิวชูเกาะไต้หวัน และประเทศจีน นี่พื้นที่ที่มันมีปัญหากันอยู่ครับ และพื้นที่ที่สามก็ อินโดจีน อินโดจีนก็คืออินโดไชน่านี่มันเป็นภาษาเก่าเรียกดั้งเดิม สมัยก่อน ฝรั่งเศสมายึด เป็นอาณานิคมยึดเวียดนามยึดลาวยึด กัมพูชานี่เขาตั้งว่าอินโดจีน เราก็เลยเลือกอินโดจีนมาตั้งแต่สมัยอาณานิคมนะ อินโดจีน คือพื้นที่ภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งอันตราย ลาวเวียดนามกัมพูชาไทยและพม่า นี่คือพื้นที่อันตราย ซึ่งไม่ใช่ว่าอันตรายน้อยกว่า ทะเลจีนตะวันออก ที่อยู่ระหว่าง ไต้หวันเกาะคิวชูเกาะโอกินาวาญี่ปุ่นนะ เท่าๆกันแหละครับ และก็อันตรายนี่ก็เท่าๆกับคาบสมุทรเกาหลีเหมือนกันนี่คือสามพื้นที่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตกอยู่ในรัฐ ตกอยู่ในยุทธศาสตร์ดีกว่า สามพื้นที่นี้ตกอยู่ในยุทธศาสตร์ในการสร้างสงครามตัวแทน และเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เขาต้องการจะสร้างสงครามเพื่อที่จะปั๊มเงินด้วย นี่พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะสามพื้นที่ คาบสมุทรเกาหลี ทะเลจีนตะวันออกและ อินโดจีน ท่านทั้งหลายครับ มาพิจารณากันสามพื้นที่ คาบสมุทรเกาหลี เส้นขนานที่สามสิบแปดแบ่งเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เกาหลีเหนือมีอาวุธนิวเคลียร์ และเกาหลีเหนือปกครองด้วย คิมจองอึน และคิมจองอึนนี่ก็ไม่สนนะวันดีคืนดีก็ยิงจรวดข้ามญี่ปุ่นไป <laughs> ไม่สนแล้วยิงจรวดข้ามเกาะญี่ปุ่นไปเฉยๆนี่มีอะไรไหม พื้นที่นี้นี่ ถ้าเกิดสงครามตัวแทนขึ้น จะ มีความเปราะบางมากอาจจะไม่สามารถควบคุม การตัดสินใจของเกาหลีเหนือได้ เพราะเกาหลีเหนือมีอาวุธนิวเคลียร์นะครับ อันตราย พื้นที่ที่สอง ทะเลจีนตะวันออก ทะเลจีนตะวันออกซึ่งอยู่ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่ เกาะไต้หวัน เกาะโอกินาวาเกาะคิวชู นี่ก็เป็นพื้นที่หากเกิด เรื่องราวขึ้น โอกินาวาคือฐานทัพสหรัฐอเมริกาฐานใหญ่ที่สุดฐานหนึ่ง ถัดมาหน่อยก็เกาะกวมเกาะมิดเบย์ แล้วก็ในไต้หวันก็เป็นเหมือนกับ หอก ข้างแคร่ที่ทิ่มเข้าไปในจีนโดยการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นก็เป็นเหมือนกับ ตัวแทนของสหรัฐ เพื่อจะคานอำนาจกับจีนดังนั้นภูมิภาคนี้นี่ บริเวณทะเลจีนตะวันออกเนี่ย ถ้าเกิดวิกฤตการณ์ขึ้น ก็ถือว่าเสี่ยงครับ เพราะมันเป็นการเผชิญหน้าโดยตรง ระหว่าง จีนแผ่นดินใหญ่ สาธารณรัฐประชาชนจีน กับสหรัฐอเมริกาเลยเพราะไต้หวัน โอกินาวาคิวชูและก็เกาะ ญี่ปุ่นใหญ่เนี่ย มันมันอันตราย ดังนั้นมันจึงเหลือพื้นที่เดียวไง ที่สร้างสงครามแล้ว สงครามนี้ จะเป็นการดูดเงินดูดศักยภาพ ทำให้กองทัพจีนนี่อ่อนแอลงได้ เพราะไม่ปะทะ กับ จีนโดยตรง แต่ทำให้จีนนี่ จะต้องมาเสียเงินเสียอาวุธเสียกำลังคนในพื้นที่นี้ นี่คือพื้นที่ที่เหมาะสม และผมก็ต้องบอกนะครับว่าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆ ตรงไหนครับก็คืออินโดจีนนี่แหละ จีนวันนี้นี่ มีความใกล้ชิดกับลาวมากใกล้ชิดกับกัมพูชามากของไทยนี่ก็ ไทยก็ยังติดชึ่งอยู่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน แต่ข้างบ้านเรา ทิศตะวันตก พม่า ที่ผมบอกท่านทั้งหลายก็คือเราเนี่ย จะหลีกพ้นสถานการณ์นี้ไปไม่ได้ เพราะในพื้นที่ภูมิรัฐศาสตร์ ที่สามารถจะก่อสงครามใหญ่ และให้กลายเป็นสงครามตัวแทนได้ ในภูมิภาคอาเซียนมีประเทศเดียว ที่เหมาะที่สุดและตอนนี้เขากำลังรบกันอยู่แต่ยังไม่ ถือว่าเป็นสงครามขนาดใหญ่ นั่นคือเมียนมาหรือพม่าที่เราเรียกนี่แหละครับ ผมจึงอยากจะเตือนรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ว่า อย่าชะล่าใจ อย่าไว้วางใจ ในสถานการณ์ของพม่า เราเอาบทเรียน จากสงครามยูเครน และสงครามอิสราเอลกับฮามาสมาตั้ง และท่านจะรู้ว่าการเกิดสงครามขึ้นนั้นบางทีมันก็ไม่มีปี่มีขลุ่ยเหมือนกัน มันก็เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บเลยเพราะ มันมีความแค้น มันมีความเกลียดชัง ที่ใส่ไว้เป็นเชื้อในความรู้สึกของคนในพื้นที่นั้น ในบริเวณนั้นหรือในชาตินั้นๆดังนั้นจึงต้องบอกครับว่าอย่าไว้วางใจสถานการณ์ของพม่าโดยเด็ดขาด วันนี้ความเข้มแข็งของกองทัพรัฐบาล เอ็น ยู จี ซึ่งมีพรรค เอ็น แอล ดี เนี่ยรัฐบาล เอ็น ยู จี ย้ำอีกครั้งหนึ่งรัฐบาล National Unity Government ซึ่งเป็นการรวมกันของทุกกลุ่ม ที่ต่อต้าน พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ซึ่งมีองค์กรปกครองประเทศเมียนมาปัจจุบันก็คือสภาทหาร เอส เอ ซี Superior Army Council เขาเนี่ย ท่านทั้งหลายครับ ศักยภาพของกองทัพ ของ เอ็น ยู จี วันนี้มีศักยภาพเพิ่ม มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะกองกำลังอาสา ตามพื้นที่ชนบทตามพื้นที่ ในรัฐหรือในภูมิภาคต่างๆที่เรียกกันว่า พี ดี เอฟ เนี่ย People Defense Force เนี่ยกองกำลังปกป้องประชาชน ได้เริ่มรับการสนับสนุนทั้งด้านอาวุธ และก็ด้านเงิน จาก เอ็น ยู จี เอ็น ยู จี กับมินออนไลน์เนี่ย ไม่มีทางที่จะเจรจาสันติภาพได้นะครับไม่ไม่มีทางนะ ใครก็ตามที่พยายามที่จะเจรจาเป็นตัวกลางให้ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือมาเลเซียเนี่ยแต่ว่าไทยก็ ถูกลดบทบาทเรื่องนี้ลงไปเนี่ย ยากครับ